สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูอัชราพันธ์สุพรรณจากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ลำนาลาย วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาภาษาไทยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง โอ้อักษรสูง อักษรสูงมี11ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โอ้อักษรกลาง อักษรกลางนั้นมี9ตัว ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะ44ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะ44ตัว เป็นไงบ้างคะ ได้ฟังเพลงแล้ว นักเรียนคิดว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช่เลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องไตรยางศ์นะคะ และจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการเขียนคำได้ถูกต้อง นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการผันเสียงวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะว่าไตรยางศ์นั้นคืออะไร ไตรยางศ์ก็คืออักษรสามหมู่ ซึ่งจัดหมวดหมู่ออกเป็นคือ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ เรามาเริ่มกันที่อักษรสูง มีพยัญชนะด้วยกันทั้งหมด 11 ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 11 ตัวนั้นมีตัวอะไรบ้าง ถ้าจะให้จำง่ายๆ นักเรียนจะต้องท่องคำว่า ขวดของฉัน ห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี พยัญชนะตัวแรกก็คือขอขวด ขอไข่ ฉอชิง หอหีบ หอผึ้ง สอเสือ ถอถุง ฝอฝา สอสลา สอบอฤษีและถอฐานนะคะ เรามาต่อกันที่อักษรกลาง ซึ่งอักษรกลางนั้นมีทั้งหมด 9 ตัว ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปากโอ่ง ซึ่งมีพยัญชนะ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง เรามาต่อที่อักษรสุดท้ายนะคะ คืออักษรต่ำ ซึ่งอักษรต่ำนั้นมีด้วยกันทั้งหมด 24 ตัวนะคะ 24 ตัวนั้นมีตัวอะไรบ้างนะคะ ถ้าจะให้จำง่ายๆจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแยกออกไปเป็นลักษณะของอักษรต่ำคู่กับต่ำเดี่ยว แต่วันนี้คุณครูจะมาสอนให้นักเรียนรู้แค่ว่าอักษรต่ำนั้นมี 24 ตัว มีอะไรบ้างนะคะ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนฮูก ทั้งหมดรวมกันทั้งหมดก็เป็น 24 ตัว เป็นไงคะ พยัญชนะไทย หรือไตรยางศ์อักษรสามหมู่นั้น ถ้าเราจะตั้งใจเรียนจริงๆ มันคงไม่ยากเลยนะคะ ในวันนี้จุดประสงค์ของเราก็คือสามารถให้นักเรียนได้รับรู้เกี่ยวกับการนำไปใช้ในการเขียนคำให้ถูกต้อง สามารถนำไปผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็มีเรื่องเกี่ยวกับไตรยางศ์มาให้นักเรียนฟังเพียงเท่านี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้จำได้ สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง โอ้ อักษรสูง อักษรสูงมี 11 ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โอ้อักษรกลาง อักษรกลางนั้นมี9ตัว ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำสามหมวดรวมกันพยัญชนะ44ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะ44ตัว เป็นไงคะนักเรียนไปฝึกร้องกันนะคะถ้านักเรียนฝึกร้องได้นักเรียนสามารถจะจำเกี่ยวกับเรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่ได้นะคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนลองไปทำ ลิงก์นะคะลิงก์เนี่ยค่ะอยู่ข้างล่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องเกมนะคะ ไตรยางศ์อักษรสามหมู่ซึ่งมีอักษรอะไรบ้างอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำนะคะวันนี้เอาละค่ะเดี๋ยวเราจบกันเพียงเท่านี้และเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย